สบายดีสบายดีอีกรอบเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแพงก็ลงมาแต่ผู้ สาวแพงมาแล้วสิลงมาฮอดมาเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ตอนแรกก็อยู่เทิงพุ่นแหล้วพี่น้องมันบ่จุใจเนาะลงมาบาดนี้ ลงมาลุมตอนแรกบ่าวแพงว่าสิบ่ลงมาพี่น้อง สุดท้ายลงมาจนได้สาวแพงตามมาพี่น้องป้าเมานำ โอ้บัดขาขึ้นเด้อสิลำบากซุ่มเจ้า ขาขึ้นพี่น้องซ้ำสิเมื่อย ลงมาพี่น้อง อุ้ยลงมาสวยงามมาเลยพี่น้อง สวยงามหลายสูงสวยงามหลาย บรรยากาศ บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ข้างหลัง อ่าน้ำตกเห็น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  แล้วพี่น้องอุ้ยเย็นคักขนาดเลย เย็นแห้งอะไรปอด ลงมาพี่น้องลงมา น้ำแห้งพี่น้อง ห้ามลงเล่นน้ำเพิ่นบอก บรรยากาศ สวยแห้ง สวยงามแห้งพี่น้อง เดี๋ยวพาชม เสียงน้ำตกเพิ่นเพิ่นเพิ่น อืม น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย ตกลงมาแต่พี่น้อง กระหึ่มเลยพี่น้องเอ้ย บึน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  เดี๋ยวให้เขาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เป็นตาย้านนะพี่น้อง สิเป็นโพรงถ้ำพี่น้องแต่หน้าแล้งเนาะหน้าแล้งสิเข้าได้ อันนี้หน้าฝนเข้าบ่ได้พี่น้อง แล้วก็สิไหลลงไปพุ่น ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยพี่น้อง บรรยากาศคือดีแห้งพี่น้องดีคัก เป็นนายทวนๆเลย ตอนนี้บ่าวแพงกับเขามาใกล้ที่สุดเลยพี่น้อง ใกล้ที่สุดเลยจน เออ ฝุ่นควันตลบตะเลาะ พี่น้อง แห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ย แต่พ่อเพิ่นยังมาให้เล่นสาวแพงมาแล้วพี่น้อง สาวแพงผม สาวแพงอยู่มุมพุ่นบ่แพงเข่าใกล้พี่น้อง ควันคักควันแน่ เบิ่งแล้วเรียบร้อยก็สิพากันขึ้นพี่น้องอ้าวบานไผสิหัวสั่นแล่นๆ
เป็นคนที่หนึ่งท้าย
จักจักซีเมนต์จักขันนะพี่น้อง
อ่าเด้อ แดง อืมอ่าอยากมาหอนกันไหนเลย
<laughs> น้าแม่ขึ้นน้าแม่
ให้มันเอวหัวใจ
ขึ้นไผสิขึ้นก่อน
เอาเมาเพื่อนเพื่อน
อืมอ่า ไปพี่น้อง
เรากัน
ไปนะแม่ รอดบ่น้อ
โอ้ยตลอด คนละจุดเหมือนกัน มาเมานะหาดำๆเอ็นเพิ่นสิขึ้นอยู่วะ เก้าสี่สิบ นะ นะ แค่นั้น เนาะ เขาบริหาร
ไปดีอีกรอบพี่น้องตอนนี้บ่าวแพงกำลังสิขึ้น ขันบันไดสาวแพงอยู่พี่ นี่
สบายดี
สิรอดอยู่บ่
ตอนลงสนุกตอนขึ้น
ตอนขึ้นลำบากนะพี่น้องเนาะ
หายใจบ่ทัน
บ่าวแพงสิขึ้นก่อน ให้สาวแพงตามก้น อู้พี่น้อง ความสั่น
หายใจทางปากนะงาน
หายใจทางดังบ่ทันหายใจทางปากแทน
ปากกับว่าท่านหูออกอีก
ขอใส่แว่นเก็บเก็บทรงหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่บ่ได้เนาะ แว่นบ่เข้าตาพี่น้อง
อ๋อแล้วว่าเซบันได
ร้อย หนึ่งร้อย
เฮ้อหนึ่งร้อยขันบ่
ยังบ่ฮอด
อ่าตัว ยังบ่ฮอดพอ เมื่อยแห้งพี่น้องเมื่อยแห้ง
โอ้เริ่มเจ็บขาแล้ว
เริ่มถือน้ำ หนึ่งร้อยขั้นแล้ว
เฮ้อ
ร้อยขันบ่
ยังบ่ฮอด
หอบเลยพี่น้อง พี่เลยสาวแพง
อ่า
ฮะ อ้าว อ้าว
ปลาเมา
เขากินผู้เล่นค่ะ
เออ
ปลาเมาหอบแล้ว
แกว่าเขาสูง
ฮะสุดๆเลยพี่น้อง
ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า
ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ
เจ็ดร้อยสอง
ลอยขาพี่น้องลอยแล้ว หายใจทางปากเอา
หอดยัง
นี่ก็เป็นทริปที่สนุกและก็ตื่นเต้นที่สุดเลย
ร้อยยี่สิบเก้าทั้งหันแรกล่ะ
เนาะ เบิดสภาพแล้วผู้หนึ่ง
ไป ไป
ตอนลงไปเพิ่นก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนขึ้นที่เพิ่นมีความทุกข์
มาเบิดสภาพ มันหายใจเสียบ่ทัน ร่างกายแข็งแรงแต่ระบบหายใจนี่สิ
ฮะ
เออ โอ้ยจะเป็นวิน
ลืมถือน้ำกินมา
อะไรเนี่ย
จะเป็นยังบ่ร่างกายน่ะแข็งแรงแต่ระบบหายใจ
ปาก
ไปพี่น้อง ไปต่อ
ปากโจเลย ร้อยยี่สิบเก้าขั้นพอดี
ตอนนี้แม่นี่บุกเป็นจองบุกกินยัง
ฮะ
นี่นี่เดียวนี่บุกกินแล้ว ไป ยอมแล้ว
อย่าว่าจังสั้นได้ต้องปีนให้ครบนะพี่น้องเนาะอันสั้นอันไปบ่สุด ต้องไปให้สุด
ยอมแล้ว
ขนาดอากาศเย็นๆยังร้อนได้ มันสิเป็น ตกไหลลงพี่น้อง
ฉันเหนื่อย
บ่ไหวแล้ว
ฉันเหนื่อยยี่สิบเก้าขั้นขึ้นภูเขา
ป้าเมาบ่ไหวแล้ว ป้าเมาบ่ไหวแล้วพี่น้อง เมื่อยแห้งเพิ่นว่า แห้งก็เมื่อยคือกันพี่น้องเอ้ย คอแห้งแล้วพี่น้อง หิวน้ำ
เอ๊ะคล้ายๆบ้านเฮานี่นี่ เรามาตั้งเฮิงเฮาก็เห็นแบบหญ้าแบบบ้านเฮานี่
หญ้าหยัง
นี่เด้
หาวแล้วเมื่อย
แล้วพอดอกฟ้ามาลีได้จังบ่มา
ว่าสิบ่ลงลงจนได้เนาะพี่น้อง ไปไป
นั่งก่อนนะแพ้เรื่องใหม่เลย แพ้ เอานั่งพักผ่อนก่อน
โอ้ยหายใจหายใจหากระติบ
นั่งพักผ่อน หายใจหากะติด เมื่อยแห้งพี่น้องเมื่อยคักกะลิ จุดเสาวับวาบ ดีใจหลายที่ได้มาเขาใหญ่มื้อนี้เอาให้คุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วเอาให้คุ้มค่าไปเลย ป้าเมานั่งอยู่พี่น้อง ไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมันเวียง เมื่อยเมื่อย นั่งพักผ่อนจักหน่อยพี่น้องสิไปต่อ ถ้าแพงไปแล้ว มาแล้วก็ สะพานกล้วยไม้พี่น้อง โอ้ตอนนี้ก็บรรยากาศ ร่มรื่นชื่นชมพี่น้อง อย่างไปเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง เฮ้ย บรรยากาศดีหลาย โอ้กล้วยไม้บ่ทันเกิดพี่น้อง ก็เลยบ่เห็น เอาพี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี
ไม่นะ